เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือบัก
ไม้มันเป็นไม้แก่นนะ คนเดียวบ่ไหว
พิลึกเนาะ
อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมนะมื้อนี้กะ มาหยอดข้าวทุกคนเลยมารับจ้างหยอดข้าว แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาก็หยอดได้ส่วนหนึ่งนะมื้อนี้ก็ยังบ่หลายเขาก็เลยมาหยอด รับจ้างหยอดข้าวทุกคนเลย เงินค้ำก็บ่ค่อยมี ส่วนนี้บ่มีเงิน หารับจ้างหยอดข้าวแหละเงิน YouTube ก็บ่ทันได้ <laughs> แต่ว่าน่าสิแล้วมื้อนี้แหละ เพราะว่ามันยังส่วนหนึ่งนะวานนี้เขาก็หยอดนะมากับบ่าวบอลสองคนได้มื้อนี้ก็ได้
สบายดีสบายดีพี่น้อง หาค่าน้ำมันเข้าป่า
หาค่าน้ำมัน
เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าวันจันทร์นี่สิมีแผนการขึ้นป่าผู้ใด แต่ว่ายังยังบ่มีค่าน้ำมัน มัวแต่เฮ็ดนานี่แหละเพิ่นก็มาซอย แต่ว่ามื้อนี้ บ่แม่นมาหน้าเอาเด้มาหารับจ้าง
รับจ้างทุกคนเลย
ก็อยากแล้วเลยแหละ
มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายนะ เอาละเดี๋ยวหยอดเขาแล้วจักว่ากันว่าสิได้ไปหาอยู่หากินจังไดนะเพราะว่ามันสิแล้วนะ
แล้วแต่เว้นก็เดี๋ยวเราจะพากันไปหากินอยู่แถวดงแถวบ้านนี่แหละบ่ไกลปานใด
น่าสิแล้วก่อนเที่ยงคิดว่าทุกคนเลย แล้วก่อนเที่ยงก็สิได้ไปหาตอนหนกตอนหนูหาของอยู่ของกินนะ ถ้าติดตามรับชมนำกันทุกคน มื้อนี้ก็ได้ ถ้าแล้วว่าก็สิได้ไปไวได้ มื้อนี้อ่ะเดี๋ยวลงมือหยอดข้าวทุกคนเลย ทุกคนตอนนี้ก็คือว่า แล้วให้หนึ่งนะทุกคน ก็เลยเปลี่ยนบ่าวบอลลงไปหยอดนะครับเปลี่ยนกันหยอดสองคนเอาเพราะมันเมื่อยเนี่ย อากาศก็ร้อนแดดอบอ้าวนะ คือว่า ตอนนี้ก็คือว่าเจ้าของหน้าเพิ่นคาดไว้นะ คาดตัวนี้แล้วเลยเขาก็หยอดไหลล้างเพิ่นนะ หน้ากับพวกแล้วลงสุดพูดบ่ แถวๆกกเสื้อพวกแล้วทุกคนเลย นี่ เพิ่นคาดก็ได้ เพิ่นคาดเขาก็ทาหยอดนะ หน้าเพิ่นก็ไล่เติบได้เฮามาสองรอบละ และทุกคนเลย ก็เฮ็ดหน้าหยอดเพิ่นก็ได้เพิ่นอยากหยอดลองเบิ่งปีนี่เพิ่นว่า เราก็เลยมารับจ้างหยอดข้าวกับบ่าวบอลนะ เพิ่นก็คนเดียวเพิ่นก็ได้เทิงไถเทิงทาด เพิ่นก็บ่ค่อยทันนะ ไถแหน่คาดแหน่คนเดียวบ่มีคนเปลี่ยน มันก็เลยช้า เนี่ย ป่าไม้บรรยากาศนะ ยามหน้าก็สิเป็นแบบนี้แหละป่าไม้ก็เขียว คันยามยามแล้งนี่ใบไม้ร่นเห็นแต่ งามันทุกคนนะงาหลอนนั่นแหละ ทุกคนตอนนี้เติม เติมน้ำรถดอกกันนะฮะ บ่แม่นน้ำมันคนนะ
น้ำมันก็เอาให้กิน น้ำก็เอาให้กิน ตีนก็เอาให้กิน กูก็ไปเองแล้ว ข้าแต่คนขับ
คนนี้เคยผู้ไทยเพิ่นมาเลยเด้ทุกคนเลย เพิ่นมาตำหลัง <laughs> อ่าสบายดีสบายดี ได้อยู่บ่
ที่แล้วแหละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออหาทางไปเลย
เออนั่นแหละ ว่าแล้วแต่เช้าว่าสิไปแต่เช้าได้ป่ะ แต่ว่ารถเพิ่นจะเป็นหยังพุ่นน่ะจอดอีกแล้วเห็นพากันคอปอกๆแปลกๆอยู่ทุกคนเลย
มันยากแล้วกับพุทธของเขาเอาเอาขาดเลยโลด
<laughs> จะสิแล้วไว้หรือบ่ว่าสิแล้วไว้สิได้ไปรอป่าก็ได้
ที่แล้วไว้ หาไถไปแล้วไปแล้วมันบอก
ถ่ายไว้แล้วไว้แล้ว
นี่แต่นี่แต่เฮาแล้วขาดแล้วก็หยอดโลด
นั่นแหละ
เออที่แล้วอะไรกันเนาะ
เหลือแต่คาดจังวะ
จะรีบแล้วแต่เช้าเนี่ยเขาก็ไปหาเลาะ
เออ รอรอมาบ่พอบ่
บ่พอ
บ่เห็น
นกบ่บ่พอได้ยิน
นกก็บ่พอได้ยินครับเอ้าพอแล้วเดี๋ยวแล้วจังไปรอนำกันนะทุกคนนะตอนนี้กำลังหยอดอยู่ ถามมันแล้วพอแล้วจังไปรอ แต่ว่าเพิ่นก็จะเป็นจังไดเจ้าของเพิ่นก็ผู้
ตอนนกกระโดกแค่นี้นะ
เออตอนนกกระโดกท่านนี่เพิ่นว่า โอ้ท่านน่ะตอนนกขุมพุ่นน่ะ โอ้มีคนตอนนกขุมอยู่ได้ทุกคนเลยพุ่นน่ะ ถือเก้งถือจังมากพุ่นถึงมาพร้อม
อ๋อยังมีนกกัน
เออเฉพาะแล้วนกขุมมันจังบ่ฮ้องแท้นี่มีคนต่อก่อนผู้มันถือมาแหละ พุ่น ยางมาแล้วทุกคนเลยพุ่น แถวนี้มีคนต่อนกขุมอยู่ได้แถวนี้ก็ได้ โอ้ได้จักแต้ม โอ้เฉพาะแล้วจะบ่ได้ยินเสียงนกฮ้องแถวนี้
โอ้ยภูเขานะลาย
เออ
หยอดกันนะ หยอดเขาเขาบอก
เออหยอดเข่า
ลายไปได้
ว่าคนไล่
ชอบว่ะ
ไล่เป็นสอบสอบละพันนี่แหละ เออ
นกเขาลายเลย
ลายบ่ เออนกลาย
พ่อพ่อคุณขึ้นดงดงใหญ่เลย
ฮะพองูสิง
เอออยู่บนคอย
อ๋อม้าบ่ไหลบ่ เออเป็นแต่เสียดายเนาะอยู่แถวลุ่มนี่แม่นบ่
เออบนคอย
โอ้ เสียดายเนาะทุกคนเนาะเพิ่นพองูสิงดงบักใหญ่เพิ่นว่า แต่บ่เอาบ่ได้มากับบ่มานมาได้เพิ่นว่า ค่าจนน้ำมันเบิดบ่ โอ้ยสิแล้วก็บ่แล้ว คิดว่ารถเพบ่วะ
มัน
น้ำมันเบิด ว่าสิแล้วแต่เช้าก็สิสวยเติบแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ มาเห็นรถดับปอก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 เห็นคอรถว่ามันเพบ่หรือน้ำมันเบิดวะ มาส่องเบิ่งคิดว่าท่อน้ำมันอันนี้แตกว่ะ มันบ่แม่นเนาะน้ำมันเบิด เออ แต่ว่านี่บ่ทันเติมเลย
แหมไทยชงเธอละ
เออทั้งไทยทั้งขาด
ไทยคาดใส่น้ำมันกระตุกน้อยอันนี้นะ
เออ เอาซะลุยต่อซะเหลือสองไห้สุดท้ายนะทุกคนนะ สิแล้วแล้วแหละเฮาก็ได้
ร้อย
ฮ่าเรียบร้อยแม่นวะอันนี้
<sighs>
<laughs> ฮะ
สำเร็จแต่ว่าข้าวยังบ่เบิดได้
สำเร็จ ขันยังบ่เบิด
ปกตินี่เอาเอาสองพันแต่ว่าข้าวบ่เบิด แต่สิเอานำเท่าใด
เอา เอาพันห้า
ใช้ตะหนวดไปใช้
จักเห็นพายปืนไปทางไหนแหละพายปืนลมไปทางเป็นตอนนกขาวเลยนะ จังหน่อยจังโทรหาเพิ่นนะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน ภารกิจมื้อนี้ก็คือว่าหยอดเขาสำเร็จทุกคน หยอดแล้วที่เพิ่นคาดนะบ่แม่นแล้วเบิดธงดอกแล้วที่เพิ่นคาดแล้วเฉพาะตัวคาดนะ ส่วนเดี๋ยวเราก็สิเก็บพวกนี้ไว้ก่อน พุ่นแหละเอาไปเที่ยงพุ่นแหละไปเก็บไปวางไว้แถวเที่ยงพุ่นแหละจังสิได้ไปเลาะป่าเลาะดงนะ บัดนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราก็สิลงไปหาเลาะ ห้วยเลาะป่าเลาะดงนะทุกคนนะ ว่าสายนี่มันเป็น ห้วยเป็นห้องเป็นดงนี่แหละ แต่ว่า เขาต่อนกขุมมื้อเช้านี่เขาว่าเขาเห็นงูนะทุกคนที่ที่เห็นในคลิปนั่นแหละเขาถามเพิ่นว่าเพิ่นเห็นงูสิงดงนะเดี๋ยวสิเลาะไปแถวนี้แหละเดี๋ยวเอิ้นเคยผู้ไทยก่อน ตอนนี้บ่าวบอนกำลังโทรอยู่นะ โทรหาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่จุดใดเฮาสิลงไปเลาะนำกัน ถ้าติดตามถ้าเบิ่งนำกันพุ่นแหละว่าสิมานบ่ทุกคน
ฮัลโหล
<laughs>
อยู่ใช่
นี่
แล้วแล้วอยู่ใช้
ฮะ
พอเล่นแล้ว มึงนะ
โอ้
มึงมึงมึง ยอดเข้าแล้วแล้วเจ้าอยู่ใช้เดี๋ยวนี้ แล้ว หมานแล้วได้พี่น้องเอ้ย <coughs> ไป เออเออแล้ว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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป งูสิงอันทีเขาเจ้าไปพ่อหันพันว่า เพิ่นพ่อแล่นเข้าโกนเดี๋ยวนี้พอดีเลยไปนี่อาวุธนี่อาวุธ
ไป
ไปเดี๋ยวเราไป
<laughs> ไปไปทุกคนไป
หาเพิ่นพุ่นละ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางทุกคนเลย ที่เห็นในโทรศัพท์นั่นแหละในคลิปนั่นแหละ พานหนวดนะเพิ่นโทร <laughs> เพิ่นบอกว่าพอแล่นเขาโก้นเขากำลังสิลงไป เลาะนั่น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าแล่นใหญ่หรือแล่นน้อยนะเพิ่นเห็นสงสัยเพิ่นเป็นต่อโหนกนั่นแหละเพราะว่าถือ เอ็ม พี สาม แน่หรือปืนล้มเนี่ยนะ เพิ่นถือลงไปสงสัยจะวัดต่อโหนก นี่บ่าวบอลเพิ่นเอิ้นให้ ไปได้ แต่ว่าจุดนั้นเนาะเพิ่นว่าเห็นงูสิงเสือใหญ่เนาะ
เออเพิ่นไปก่อน
เพิ่นไปก่อนนะแต่ว่า รอป่าเลยทุกคน อยู่รุมทุกคน เดี๋ยวไปก่อนนะไปก่อนนะตอนนี้กำลังอยู่ในป่าบูป่าอยู่
เรียกคนแถวอยู่ ถือว่า ถือเลย เฮ้ยตกเลย
เช็ดเช็ด ปูดขวากลงแล้ว โอ้
ว้าเอิญมาในกระเล่นนี่ฮะ
<laughs>
คือว่าพอเล่นพอเล่น
เก็บมามึงดู โอ้มันจะลงมาฮอด ลงมาพอดีฮอดเพิ่นเพิ่นยิงกระเล่นอีกทุกคนเลย ว่าตกลงน้ำ
ลงน้ำคือกัน
ฮะ แล้วมันก็จะได้หมดเอาแล้วขนาดน่ะ
ม้วนอ่ะกูวงลองอยู่
ฮะพูดปะ ใส่ใส่เอออันนี้ พูดทุกคน
ไปเอาเด้อ พี่ข้ามมาพี่เลย
นี่
หัวบริหารนะ
อยู่แคมน้ำเลยนะทุกคนตก เอออันนี้ทุกคนเลย พูด เห็นดอกทุกคนเลย
กระหอกแถวบ้านเฮาชำนี่ง่ายเลยนะเดี๋ยวไหน
ก็ กระหอกหน่อย
ไป
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันแล่นกับก้นพอแหละเคยผู้ชายเพิ่น
โกนอยู่เทิงพุ่นละอยู่ใช้
ก้นตัวใด
นะ
เออเพิ่นอยู่ฝั่งพุ่นเพิ่นเห็น
ไปเลยบ่
ไปไปเดี๋ยวข้ามห้วยไปพูดก่อนนะ ลอง เลาะทุกคนนะ เพราะพูดพานเพิ่นนายพานเพิ่นมาก่อนเพิ่นนำ นำทางเพิ่นเห็นโกดมันอยู่พุ่นได้ เขาก็ย่างตามหลัง ข้ามห้วยข้ามห้องได้ทุกคนเลย ยังบ่ทันฮอดได้โกนที่เคยผู้ชายเพิ่นเว้านะ ไหน
คือว่าไกลแท้
โย
ข้ามหัวข้ามห้องมาแสดงห้องเลย
นี่มันคนละข้างห้องลงมาข้างนั่น
คนละภาคห้อง ยกขันไก่ปานนี้กลับไปกินข้าวกันไปเลยนะ
มันลักออกเลยแต่ นี่ ตัดคือตะพังหัว
ฮอดแล้วบ่นี่นะ
ฮอดแล้วนี่
ก้นไม่ใหญ่นี่บ่
คิดว่าน่าจะเข่าโกนกบนี่ พอมันขึ้นมานี่ แล้วก็บ่เห็นมัน
บ่เห็นมัน
เออ
สิได้บักกกใหญ่นี่บ่
ห่วยจักแล้ว มันขึ้นมานี่นี่ บ่เห็นแต่มันลอยขึ้นมานี่แหละ มันก็บ่เห็นมันไปต่อแล้วก็บ่ได้ยินเสียงมันไปต่อ แล้วก็แล่นข้ามมันนี่รอดมาแล้วก็
เดี๋ยวปะอาวุธก่อนทุกคน
นำบ่ทันแล้วว่ามันอยู่ไส
ปะอาวุธก่อนเดี๋ยวมันสิติด ปะแม่เจ้าฮะ
มันเป็นโกนนี่แหละท่านบอกเขาบอกเขานี่ก็ เดี๋ยวแล้วขึ้นน้ำเบิ่งปลายมันก่อน
เออ
ครับมันบ่เข้า
แล้วหลังจากมันมันมีแถวนั้นเนาะ
เดี๋ยวสิขึ้นเบิ่ง
น้ำมึง
เดี๋ยวเฮาสิอาสาขึ้นเด้
แต่ว่ากกนี่โกนแล้วกง ยังว่าคิดว่ามันนาที่เขานี่เพราะว่ามันเป็นโกน
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงบ่แล้ว
บ่บอนเพิ่น อาสาขึ้นได้มื้อนี้ได้
ถ่ายเอานะ หาขึ้น
มา ไม่กลัว เอามือกาตาย ลุย
บอกว่าแล้วจักว่ากกมันขึ้นอยากเห็นแต่ห้อยเล็บมันได้แทน
แม่นบ่ เพราะว่ามันเป็นโกนงามมาเลยโกนเกียง
เออมันหากระลงนะฝนก็อยากตกนะ
บ่ได้ว่าอยากตกแล้วมันตกแล้วเด้นี่ฝนนี่
คนลงมา
มันตกเลย
เออ
เนี่ยขึ้นเบิ่ง
มันเอาเด้
เบิ่งโปกเสือกปลายเสือกก่อนนะมันมันโกนโกนเบิ่งคือมันเออมันมันแต่ตาย บ่ฮู้ว่ามันมันคือโกนบ่
โอ้ย
ไม่มาชมพร้อมอีกคักขนาด มันโกนบ่
โอ้ย
โกน
โกน
อ่าน
แต่ว่าบ่เห็นว่ะ
เอา โกนตันแล้วสุดแล้ว
สุดแล้วตัวนี้
มึงกดลุมดูซะ
แต่ว่าอยู่ลุมมันก็โกนได้
รับนี่ก็โกน
มา มึงลำตัวลุมมึงดูซะ
รับใหญ่เลยสิตัวนี้ดิ ข้างหลังนี่ดิ
ตัวนี้ก็
โกนสอดมาพี่ได้นี่
โกนชอบแต่ว่ามันมีน้ำเลย
เอา มีน้ำไว้มันบ่อยู่หรอกมันมีน้ำมันหกเงยเทิงของไปจ้า
มันมีน้ำ
อืม
โกนบ่อนี่กะ
ว้าว
ฮะ
อยู่พี่
เอาเลย
เล่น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 
แม่งข้างใน
วู
อะเด้
้ นี่
ว่าแล้ววันนั้นว่าของกี่ตัว
เออของแท้แล้วบาทนี่
ใหญ่คักบ่ปะเนี่ย
เมนเมน เล่นตัวไงเลย
จะได้นี่
เห็นแต่หางมัน
ไม่ร้อนได้
กูเอ้ย
บักบ่
คือที่บเลิกปานไหนวะ เห็นหอนหางมันเลย
มัน เห็นอะไรวะไม่มันบริใหญ่เขา บักลงบ่
โอ้ย
บักกระทิบลงมาบ่
บอมันมันเป็นมันเป็นไม้หักไหม
เจ้าเอา
เดี๋ยวน่าจะยันได้อยู่มัน นะมันคุ้ยได้อยู่นะ
เออ
โอ้
เอายัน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 ซะยันลงมา
ลงมากแล้วนะ
เบิ้ง เบิ้งเอากล่องมาเด้อ
ขาลัดเนี่ยโต๊ะปุ๊บมันแลนเลยทีนี้แหละ
กล่องมาเด้อ
เอา
พัดเงามันหนึ่งบ่
บ่บ่บ่
แข็งบ่
มันหักนะ
บ่เอาเอา
เอาลงทางไหนนี่ ถึงหัวกันนะ
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้ คอยคอย
เด้อเด้อ
มามามา
เลย
ฮึบ
เอา
เฮ็ด เฮ็ด
บ่ บ่
ยัง
เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่เออยังเห็นอยู่นี่นี่นี่
อัดไว้แล้วอัดไว้แล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยก็เดี๋ยวผมจะเอาลงทางนั้น
โอ้ใครแต่มันบ่ลงห้อง
ลงทางไหนกระยามแล้ว
โอ้ย
ขับมันบรุษบิดออกมาเห็นอะไรสิเนี่ย
หางมันนะทุกคน
บ่อัดไว้เลยเด้
อยู่อยู่บ่เลย โอ้ผลเอาผลไม้ยัดไว้
เอาพดใหม่
ดึงเอาจักว่าได้เลย
โอ้ใหญ่เติบได้ ฮะ
ฮะ
ดึงเอาได้บ่
มันสิขาดติ
โอ้มันบ่ออกได้หัวนะ โอ้มันให้หมุนเขาไปเรื่อยๆ
เจาะแล้วได้คะนี่
ดึงมึงเนาะ
ดึงแล้วนี่จะบ่ออก
<laughs>
โอ้โห
เล็บมันยาวเลย
เจาะเอาก็ได้แล้ววะ
เจาะเจาะลงมาหดพื้นเลย
มีบ่เลยมีแนวมาเจาะบ่เลย
นี่นี่เอาผ้ามาดิ
นี่
นี่ผ้าก็ถือมาแล้วพอดีรถมา เอา
นะ
มี
หิวออกหิวเข่าแล้วเด้อ
ไปไปไปอยากออกแล้วได้นี่
<laughs>
คันบ่พ่อนะคอยสิเมื่อแล้วได้นี่
แม่นบ่หมานเนาะเจ้าเนาะ
ไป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 
เอาเว้ย เอาผ้ามาเจาะกันพี่น้อง
โอ้ครั้งแรกแล้วได้ปีนี้ได้ ยังบ่ได้จากเธอได้ปีนี้ได้
จะได้กินแล้วเลยเนาะ
โอ้ สุดยอดเลยเห็นแต่บอลแหลมได้หอบนะ
รอบหน้าได้คนเดียวนะบ่ได้ใหญ่ได้รอบหน้า
แม่นบ่
เออ รอบนี้ป้อขนาดหางมันก็บักใหญ่หางมัน
เอาออกมาเอามาเบิ่งโตมันสิเป็นอะไร
ระดับโลป้ายพอได้ทุกคนได้คิดว่า เดี๋ยวเจาะก่อน
เอา
อ๋อโธ่
ออกละ
ยังยังยัง เห็นหน่อยเดียวนะ มาทายทาง
อืมโอ้โห
โอ้ยเต็มโกจูรูเลย
โถ จนเต็มโกน พลิกแล้วพลิกแล้ว
ลึกแท้นี่
ดึงบ่ออกบ่เฮ้ยช้ำนี่เฮ้ย
ปอด
จังเลย ดึงมาดู
โอ้โถ
โอ้
เฮ้ยโอ้
แล้วเขาอีกพันสิให้พันเพิ่มสิ พันสิ อ๋อ
เดี๋ยว
ขนาดเห็นจนว่าอยากเครื่องโต๊ะแล้วยังดึงบ่ออก
เอาเอา มันบกัดบ่ ปโลออกมานี่บกัดครับ
เจ้าล่ะ
ห่วย
อ่ากันจะร้อน
กัดแล้วเปลี่ยนผู้จับเป็นสิพิพัฒน์
<laughs>
เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือบัก
มันมันเป็นไม้แก่นนะ คนเดียวบดไว้
ไม่ร้อน
เหือแตกเหือแตน มัน
มาเอานี่ คักบ่มื้อนี่
เอาเอาฝนเนี่ยนะ
<laughs> นั่นแหละบรรยากาศมันได้
เมนูนี่คิดไว้แล้วบ่ดิ
จักเลย
พ่อแล้วก็ได้
โอ้ยบ่เพิ่งเอาให้มันได้นี่ซะก่อน
ให้มันได้ก่อนนะมวย
จักตั้งใจหั่นอย่ามาเลาะเบิ่งงูสิงเสือบอนบ่เฒ่านะเว้าหั่นใด
จังหวะ เออ นั่นแหละ
เอามาเลาะนะบ่เห็น
บ่เห็น
ก็นี่ละว่านะเว้าก้นแคมห้วยก้นผานี่ละวะ
เออ
เลาะลงมานำทางเนี่ยมันทางบ่เห็น เอาต่อ เต็มโกนจุโล มันบ่ออกเนาะข้อยคิดว่า มันสิเข้าโกนใหญ่พู้นแหละบ่คิดว่ามันสิอยู่ในนี่ข้อยก็เลยบ่
มันนั่น
ก็เลยก็เลยบ่ได้เผา
เออมันอาจจะเป็นโกนตื้นนะเบิ่งเนาะ
และของบ่บ่ได้ชนบ่ได้คิดว่ามันจะอยู่โกนนี่เลยนะคือว่ามันอยู่โกนเทิงพุ่น แล้วโกนเทิงเลยคือสิบ่ออกดอกว่ะมันเข้าโกนใหญ่แล้วนะ
ครั้งแรกเลยทุกคนที่จะได้กินนะ เพราะว่า ชนตู้นี้เข้าป่าก็บ่ค่อยได้ได้แล่นมัน
ลองดึงมันดิ
นี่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  เอาออกมาบ่บัดนี้ได้บ่
ลองดึงเบิ่ง
มันพอออกแล้วซ้ำ
อ๋อ
โอ้เล็บมันพิลึกเนาะ โอ้ใหญ่เลยตัวนี้ โอ้หมดก็พอหมด
อ๋อโถ่
กัดหัวเด้จับหัวเด้ กัดมือกันเด้
เฮ้ยตดแตก้
โอ ย
เอาเอาเฮ้ยจับจับ
โอ้บักใหญ่
ปอโถ่
อ๋อโธ่ มาแล้ว
ตัวบักใหญ่เลย
คักเลยนี่
โถ่ ระดับโลไป
ไปเลยสุดยอดเลย
ได้เฮ้ย
เฮิงไปไหนเฮิงเฮิงที่พอเดินตัวหนึ่ง
ปล่อยบ่ พอดีแมทป้ายเลย
อ่าตัว
เขาโก้นนะเนาะทุกคน
ใหญ่คักเลย
ที่ก็ มันเข้ามันโก้นมันน้อยโพดนะ
อุ้ยกกหาง
กกหางเต็มกำเลยนะ
บอกมันเข้าไปหมดเลย
สุดยอด ในที่สุดเฮากับหมานปีนี้ได้กินไม้ปีละ เฮ้ย ไป
พวกพันแอนกับเบาไก่คนใดดูเลย
เออ
เฮานี่คือว่ารอบนี้
โอ้ยอยู่ภูก็มีเปอร์เซ็นต์เฮาอยู่บ้านนี่มันเผื่อสิพ่อเทื่อนึงนั่นนี่
นั่นแหละยังวะ พอยากได้อยู่ในบ้านเด้อ
โอ้เจ้าหั่นแหละพ่อเทื่อนึงนะ เฮาที่บ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
คอยนั้นแต่ว่า แต่ว่ามันตัวน้อยสุดกันก่อนนะ
อืมน่ากินสองผัวเมียกินยังหลายเนี่ย
<laughs> ไป
คักเลยรอบนี้
นี่คือว่า เอาไปที่เรียบร้อยทุกคนกลับได้ป่ะนี่หิวข้าวค่อยหิวข้าวป่ะนี่ ไป
รถยอดมันยังป้าอยู่หน้าครับผมบ่
พูดแล้วอยู่ให้หน้าพูดแล้ว
อยู่ให้หน้าผมแล้ว
<laughs> ทีมฮอตรถเลยนะแต่ว่าบ่ทันเอารถเขามอกเขานั่งซ้ำ ได้ยินข่าวว่าแล่นเขาก้นพักกันหอบเลยทุกคนเลย สงสัยมันลงมาแท้นี่เนาะนี่
อืม
มันเป็นภูมิเป็นเครือเลยทุกคน
มันได้ รอมันนี่แหละครับ
เบิ้งผมอยู่เถอะผมเป็นภูมิเป็นเครือ มันอาจจะเลาะแคมน้ำได้ทุกคนเลย เลาะกลับกันมานี่ผมแล้วไปผมไปพอกันอยู่เที่ยงผมแล้วว่าที่เป็นอย่างไร
ใช้บัตรตันเลยบัตร ตัน
ปีนหวยปีนทองอะไรทุกคนเลยขากลับก็ได้ ขลุกโคม อ่ะ
ทิศ ขอเฮ็ดแล่นรูดนี่บ้า
เจ้ารถมันหลุดมือหรือเจ้ารถ
และลงน้ำหรือว่าบ่ลงง่ายก็ได้
ไปเรื่อยๆนะ
กลับมาฮอดรถแล้วทุกคนเลย โอ้ ตัวบักใหญ่เลยเอาได้ก็ได้
หาเชือกมาผูกดู
เดี๋ยวหาเสือกผูกก่อนนะจะมัน
เส้นเบิด
<laughs> เดี๋ยวหาเสือกผูกอย่ามันหลุดมือไปได้ทุกคน
อยากออกแล้วพี่น้อง
อยากออกก็อยากออก
สอบกับบ่มี
ข้าวก็อยากออกก็อยากเดี๋ยวหาเสือกผูกเดินทางพุ่นละ กลับไปพุ่นนะทุกคนนะเดี๋ยวเมื่อเที่ยงพุ่นละเอาข้าวเอาน้ำไปส่งเพิ่นทีมันเหลือนั่นแหละหยอดบ่เบิดครับ
มาอ่าอยู่เที่ยงกันปะ
เดี๋ยวว่านั้น
อย่างไรเมนูเฮามื้อนี้สรุปว่า
ก้อยก้อย
ก้อยวะ
แล่นตรงก้อยรถยังขัก
เมนูเมนูเดียววะ
จังว่าที่กระดูกเลื่อนตัวที่มันอันนะคะ เห็ดออม
เออ แต่ว่าที่เด็ดๆนี่คือว่าก้อยเนาะ ตอนนี้กำลัง
อ้อมก็มะเขือเฮ้ามา ว่าสิอ้อมนกเขามันก็ย่างสิ
เออ จังได๋ก็คือว่า
ขักอยู่อ้อมใส่มะเขือใส่มะแข้งมันนี่นะ
อืม จังได๋ก็คือว่าก้อยเลยกินครั้งแรกได้ก้อยแล่นได้
เห็นบ่
แต่ก่อนนี่เคยกินแต่อ้อม อ่ะตอนนี้ก็ฮอตเวลาเริ่มปรุงแล้วทุกคนเลย
ฮอดเวลาแล้ววะ
เฮ้ย วันนั้นนี่หิวข้าวนางหิวข้าวกันยังบ่แล้วบัดนี้คือว่า คือสิแล้วอะไรได้บัดนี้ได้ เริ่มใส่ผักหอมผักหอม ข้าวคั่วมักพริกแหละ
ก้อยแล่น
ก้อยแล่นก้อยแล่น
กินไปเทื่อสองเทื่อได้กินพอได้ไม้ปีอะไรก็ได้
เอาขลุ่น
อ่าทุกคนมา ก้อยแล่นก้อยแล่น อาหารเที่ยงอาหารบ่ายๆบ่แม่นเที่ยงคักดอก อ้าวโตจนพูดเลยทุกคนเลย
แดงคักแท้
อ่าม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 า
แฮม
เขาก็มีสองทิปนะแต่ว่าเอาลงมาทิปเดียว
มื้อนี้ มื้อนี้โคตรมันเลยมันนี่
เงินเบิดนี่ก็พอละ
กินให้มันนี่หัวอะไรอ้าว
อืม
อยากเข้าแห้งแล้วเนาะ
เห็นไหม
อ้าว กินแล้วเข่า
อืม
เออเมื่อกี้ก็กินปลาแล้ว เออเอาไปนอนลิ้นค่ะ ชิมสิๆได้ ว่าฉันว่าชีได้พี่น้องนะ
ครั้งแรกได้ยังไงที่กินก้อยแลน เคยกินแต่อ่อม
อืม
อืม ลองเบิ้ง
อืม ครับ เห็นกล้องเขาได้
อืม
กินกับชุบนนั่นน่ะ นะ งูที่ใหญ่อยู่เทิง ผาดปิ้วนะ
อืม
บรรยากาศทั้งบ้านว่า
บุญนี่ครับ ข้าวกันนึ่งมาฮ้อนๆเลยเด้
อืม
กินหมดเดี๋ยวเอาอีกอยู่เทิง
อืม
ผักเลยเลย
ตอนมาหันก้อยเหรออืมแล้วร้ายแล้วว่ะ มันก้อยแล้วผมว่าคือน้อยน้อยเนาะ
ยังบ่พอป่ะ
อยากเข้าห้อง อืม
ว่ามันกลับบริเด็ด
ไปไหมมึงประมาณนะ
อืม
เอามาให้ก็ยังบ่เฮา
อืม อืม เดี๋ยวกินข้าวกันนะ
พันเลยมาพัน
คักมันบ่ อืม
เนาะ ช่วงนี้ตั้งเจริญอาหารเลยช่วงเนาะ กินแต่แนวขคักไป
หมานเนาะ
ผู้ชายที่เที่ยวมันแล้ววะ
กินข้าวกินข้าวกินแหน่ทุกคนเลย ข้าวจนเบิดติ๊บเลยนะพูดบาบอนปลามาอยู่ติ๊บที่สอง แซ่บครับ ก้อยแล่น อืม
อืม กิน
อืม
ข้าวหนึ่งฮ้อนๆเลย เอา
ติ๊บที่สองเลยแล้วนี่ได้ บ่ได้ธรรมดาเลย ความกินหลาย
กินเลยนะ
กินหลายเพราะมันแซ่บ เมียมาสิบุจมนะว่า ไปโรงเรียนเขาเรียกกันมาเขาเบิดมาว่า <laughs> จะได้หนึ่งใหม่กันเนาะว่า
แนวมันแซ่บ บ่เข้าบ่ยากเนาะ มื้อแรกก็ นึ่งเอาไหม
เอาเบิดบ่เรื่องต้มนี่
อืม
ไปบ่สนุก
เดี๋ยวจะเจ้านะ แนะนำ
เอาเอาง่ายแล้ว เอาไว้มันห่วง
ไป
นะทุกคนคือว่า ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้แซ่บหลายก้อยแล่นทุกคนเลยครั้งแรกได้ที่เคยกินก้อยแล่นแต่ที่ผ่านมาเคยกินแต่อ่อม คือว่ามื้อนี้ก็เมื่อกินข้าวกินน้ำแรกก็พอดีตกอยู่สามโมงทุกคนเลยเพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้แล้วนะ ก็พอดีตกอยู่สามโมง จังได๋ก็คือว่าคลิปนี้ ก็สิได้ปิดจำนี้ซะก่อนนะทุกคนจังได๋ก็พบแล้วพบพ้อกันในโอกาสหน้าและคลิปหน้านะ บ๊ายบาย